COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
จะมาอัปเดตนะครับใน Gemini ด้วยแพลตฟอร์ม Gemini ที่ทำให้ Shiba Inu เนี่ยมีการ ฟื้นฟูราคานะครับประมาณ 5% ด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือใน Gemini เนี่ยหรือแพลตฟอร์มเนี้ย มีบริการอะไรนะครับและรายละเอียดอะไรให้กับ Shiba Inu บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาอัปเดตเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Gemini นะครับที่ทำการ list เหรียญ Shiba Inu ทำให้ Shiba Inu เนี่ยมีการพุ่งถึง 5% แต่รายละเอียดจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับซึ่งเราจะมาอัปเดตกันในคลิปนี้ เอาแหละนะครับเมื่อมันมีการพุ่งขึ้นถึง 5% นะครับเราก็จะเห็นว่า Shiba Inu มีการซื้อขายนะครับที่ราคาสูงสุดของณตี 3ของวันนั้น นะครับที่ 0.04 ตัวนะครับ5592 และจุดที่ต่ำที่สุดนะครับคือ 0.04 ตัว 5235 Shiba Inu ได้มีการซื้อขาย sideway ตลอดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับและทำ all time high นะครับในวันที่ 28 ตุลาคมที่ราคา 0.04 ตัว 86 ดอลลาร์นะครับมาดูข่าวล่าสุดว่า Shiba Inu นะครับในชาร์ตวันนี้ จะสามารถพาเราไปตรงไหนได้บ้างนะครับและมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับคือ Shiba Inu เมื่อถูก list ใน Gemini นะครับ Gemini เป็นแพลตฟอร์มที่ ค่อนข้าง pro ใน Shiba Inu ค่อนข้างมากนะครับเขาก็มีใน DeFi Metaverse Token นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มของเขาแล้วเขาก็มีการ list คู่เทรดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สามารถที่จะซื้อ Shiba Inu ผ่าน USD GBP EUR CAD AUD HKD นะครับ SGD แล้ว SUD Coin หรือ USDC ก็มีไว้สำหรับ สามารถที่จะเทรดสำหรับ Shiba Inu ได้นะครับก็ มีหลายคู่เทรดเลยนะครับก็ pro Shiba Inu จริงๆเอาแหละนะครับถ้าเกิดข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย แต่ Shiba Inu นะครับถึงแม้ตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวกับโรบินฮูดใดๆและรวมถึงคาเคนก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเนื่องจาก Shiba Inu นะครับได้ถูก list มา Gemini นะครับหรือ Gemini แพลตฟอร์มตัวนี้ทำให้ Shiba Inu มีการขยับนะครับอันดับว่าเป็น เหรียญที่มีการซื้อขายนี้อันดับ 7 นะครับแล้วก็มีปริมาณการซื้อขาย 4 ล้านดอลลาร์ในแพลตฟอร์มนะครับเนื่องจากว่า Shiba Inu เนี่ยมัน ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้ถูก list เอาไว้นะครับแล้วก็พอ list ขึ้นมามันก็เปลี่ยนขึ้นมาเป็นอันดับ 7 เพราะว่าเหรียญคริปโตตัวอื่นเนี่ยมันแดงด้วยนะครับทำให้ Shiba Inu ก็มีการพุ่งขึ้นมานะครับอยู่อันดับ 7 ในแพลตฟอร์มของ Gemini เลย ฉะนั้น ในตัวข่าวนี้นะครับเขายังทำนายราคาของ Shiba Inu ด้วยนะครับว่าในขณะนี้ ถ้าโมเมนตัมของ Bitcoin และ Ethereum นะครับมีแนวโน้มที่ยังเป็นเชิงบวกอยู่ก็ยังส่ง ให้ Shiba Inu เนี่ยเข้าสู่ตลาดกระทิงได้อย่างแน่นอนนะครับและเขาบอกว่า Shiba Inu เนี่ยจะคงราคาที่ 0.04 ตัวนะครับ5 หรือ 6 นะครับดอลลาร์เนี่ย น่าจะคงไว้อยู่ประมาณนี้จนสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมจะมาวัดกันอีกทีนะครับว่า Shiba Inu จะมีการพุ่งหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงของเดือนธันวาคมก็จะเป็นช่วงที่ราคาของคริปโตเนี่ยได้รับการ ขนานนามนะครับว่าเป็นตลาดกระทิงและมีการซื้อขายอย่างคับคั่ง ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้อมูลจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับเพราะดูจากแหล่งข่าวหลายแหล่งตอนแรกก็บอกว่าพฤศจิกายนจะมีการพุ่งตอนแรกบอกว่าจะมีการพุ่งในเดือนธันวาคม แต่ว่าเอาละนะครับเราต้องดูข้อมูล แต่ละช็อตแต่ละช็อตเพราะว่าสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความแปรปรวนและมีความผันผวนสูงมากๆรวมถึง ในปีนี้นะครับไอ้ Market Cap ของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเติบโตมากๆฉะนั้นการจะวัดจากสถานการณ์จากปีก่อนๆก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันแต่เอาละนะครับจากข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ Shiba Inu เนี่ยอาจจะทรงความเป็น sideway ของมันนะครับที่ 0.04 ตัวนะครับ5 ดอลลาร์ถึง 6 ดอลลาร์ครับน่าจะประมาณนั้นอย่างไรนะครับใครคิดว่า Shiba Inu จะไปต่อได้นะครับและเป็นตลาดกระทิงในเดือนธันวาคมเอาตามข้อมูลข่าวตรงนี้กด1นะครับถ้าไปไม่ได้กด2แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีทั้งหมด 4 ช่องทางนะครับและช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ลองทักเข้ามาแล้วกันเพราะในไลน์กลุ่มเนี่ย ก็มีไว้สำหรับพูดคุยและการลงทุนใน Cryptocurrency ด้วยกันครับ และเรามีกลุ่ม เฉพาะเลยของ Shiba Inu นะครับก็ทักเข้ามาแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและเราก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ